ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้ารหัส ยี่สิบ เอ็ม เอฟ ที่เราจะมาไล่ดูนะครับว่ากางเกงยีนแต่ละตัวเนี่ยใส่แล้วเนี่ยผ้าตัวเดียวกันเฟดลักษณะมาเป็นยังไง
อืม ตัวแรกครับเป็นของคุณก๊อปไลน์รอยเฟดเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แบบปลายขา
ครับ อ่า Master of Fade เหมือนกันแต่ดูนะครับ
ตรงนี้ อืมสีขออนุญาตเทียบให้ดูสองตัว
<laughs> เห็นไหมครับ นี่ นี่เลยเห็นไหมฮะตัวนี้ออกแบบโทนฟ้าฟ้า
อ๋อตัวนี้จะมีฟ้าเนาะโอเค
อ่าฟ้าฟ้าทรงช่างไม้หรือ Carpenter Pants
โนสิบเนาะเป็นทรงช่างด้วย
โนสิบ ไม่ได้ถึงกับแบบคมจัดมากนะ มันยังมีร่องรอยของการซีดไปแล้วก็การเก็บสีอยู่ในจุดที่มันไม่โดนต่างๆเนี่ย พวกกระเป๋ามันเยอะ
ครับผม
ตัวที่
ตัวนี้เห็นว่าเป็นแชมป์
ได้เป็นแชมป์นะครับในการประกวดเฟด ตัวนี้มีการเก็บรายละเอียดสีสันไว้บนกางเกงอย่างครบถ้วน หน้าขา whisker เราเนี่ยหรือหนวดแมวเนี่ยเห็นไหมมีความแบบตัดปุ๊บรอยร่องตรงนี้มันยังมีความเป็นน้ำเงินดั้งเดิมมากที่สุดเลย
ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะกางเกงเฟดอะมันเหมือนเป็นลายเซ็นอะเราจะเห็นว่าผ้าเดียวกันอะแต่ใส่ออกมาสี่ตัวไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ไม่เหมือนกัน